สถานการณ์ภัยพิบัติของโลก ในช่วงนี้นะครับไม่ได้มีน้อยลง เราจะสังเกตเห็นว่ามีภัยพิบัติทั้งน้ำท่วม มีทั้งไฟป่า และยังมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ทำให้เกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายเลย ท่านั้นไม่พอนะครับภัยพิบัติที่เกิดจาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายครับ ในต้นปี 2020 นั้น มีหลายประเทศไม่สามารถรับมือ กับไวรัสโควิดได้ถึงแม้ว่าเป็นประเทศผู้ผลิต ทางด้านการแพทย์เป็นประเทศที่มีหมอเก่งมากมาย แสดงว่าแต่ละประเทศนั้นต้องเตรียมพร้อมต้องมีความมั่นคงทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขคำถามคือว่าวันนี้การแพทย์และสาธารณสุขไทย พร้อมแค่ไหน จะพูดถึงหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยไม่แพ้ใครในโลกทั้งในเรื่องของความรู้ความสามารถและการเสียสละ แต่ความมั่นคงไม่อยู่ที่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นแต่มันอยู่ที่อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ด้วยเพราะหมอพยาบาล สู้กับอุบัติภัยมือเปล่าไม่ได้ เนี่ยแหละครับวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ที่ประเทศไทยต้องการ การสาธารณสุขของไทยนั้นยังเปราะบางมากเพราะเราแทบจะทำเครื่องมือแพทย์ ไม่ได้เองเลย เราต้องนำเข้าเราต้องพึ่งพาประเทศอื่นในช่วงวิกฤตและเขามีวิกฤตด้วยต่อให้เรามีเงินเราก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะพลเมืองเขาก็ต้องการเช่นเดียวกัน วันนั้นแหละครับถือเป็นจุดกำเนิดจริงๆของการสร้างเครื่องมือแพทย์ของเรา ซึ่งเราภูมิใจมากครับเราสามารถสร้างเครื่อง Mini Emergency Ventilator เครื่องแรกได้สำเร็จในประเทศไทย ตามด้วยเครื่องออกซิเจน High Flow เครื่องแรกของประเทศไทยและตามด้วยเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องแรกของประเทศไทยที่ผลิตครบวงจร โดยฝีมือคนไทยจริงๆและเราแจกจ่ายไปมากกว่า 1,000 เครื่อง ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยมากกว่า 400 โรงพยาบาลและยังช่วยประเทศเพื่อนบ้าน สุดท้ายเราคิดว่าเราจะปล่อยวงจรนี้เกิดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้มีโรคแล้วก็เครื่องมือไม่พอมาสร้างเครื่องมือมันไม่ได้แล้วเพราะบางทีมันไม่ทัน เราจึง คิดที่จะสร้างโรงพยาบาลของคนไทย คือโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ซึ่งนอกจากจะเป็นโรงพยาบาลที่มีหมอจากคณะแพทย์พระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ย มารักษาคนไข้แล้ว มี น้องๆนักศึกษาแพทย์มาดูแลแล้วเนี่ย แต่จะเป็นโรงพยาบาลที่สร้างความแตกต่างเป็นโรงพยาบาลยุค disruption คือนอกจากรักษาแล้วยังจะสร้างเครื่องมือแพทย์ครบวงจรในที่เดียวกันด้วย ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับ มาร่วมสร้างความมั่นคงทางด้านการแพทย์ และสาธารณสุขของประเทศไทยร่วมกัน มาสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ มาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ตรงจุด ที่จะมาลบความเปราะบาง และมาสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อคนไทยทุกๆคนร่วมกันครับ 100 บาทของคุณมีค่ามากแค่ไหน 100 บาทของทุกคนถ้ารวมกันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขของไทย ด้วยการร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารร่วมกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เข้าไปที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ครับ